ยุทธศาสตร์การผลิต
เมื่อเวลา สิบนาฬิกา
สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัด
ณห้องโถงชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น
กิจกรรมหลักประกอบด้วยหนึ่งการประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
จัดแถลงข่าวโครงการพัฒนาสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์ประจำปี
จังหวัดขอนแก่น
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สามงานผลิตสื่อ และนิทรรศการโครงการพัฒนาสื่อ
นำโดยนางเกศินีสวัสดี วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นกล่าวเปิดรายงานโครงการพัฒนาสื่อปลอดภัย
ปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดขอนแก่น ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญ
และสร้างสรรค์จังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอน
โดยมีนายกำธร ถาวรสถิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดโครงการครั้งนี้ เพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านสื่อปลอดภัย และสร้างสรรค์ ด้านการเสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเด็ก เยาวชน และประชาชน ตามค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ โดยวางอยู่พื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกภาค ในงานนี้นายกำธร ถาวรสถิตย์ ได้มอบรางวัลประกวดสื่อดีเด่นทั้งภาพถ่ายและวิดีโอคลิป สื่อสร้างสรรค์ให้แก่ผู้ได้รับรางวัลครั้งนี้อีกด้วย